ปฐมกาลบทที่ หก ข้อที่ เก้า ถึง ยี่สิบสอง เรื่องราวของโนอาห์ พระเจ้าสร้างโลกและตรัสว่าดีจริงๆ ได้แก่ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว นก ปลา สัตว์ต่างๆ และผู้คน ทุกอย่างดี อย่างไรก็ตาม อาดัมและเอวา ผู้คนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา ได้ผิดสัญญากับพระเจ้าในท้ายที่สุด พวกเขาถูกไล่ออกจากสวนเอเดน และต้องใช้ชีวิตที่ยากลำบาก มีลูกและทำนาบนที่ดิน ผู้คนหาเลี้ยงชีพด้วยการทำฟาร์มหรือเลี้ยงสัตว์ และพวกเขาเกลียดชังกัน และผู้ที่แข็งแกร่งก็รังแกผู้ที่อ่อนแอ ไม่ใช่เรื่องดีในสายพระเนตรของพระเจ้าที่ผู้คนรังแกผู้อื่น พระเจ้าเสียใจมาก ดูเหมือนจะไม่มีความหวังที่นั่น ในที่สุดพระเจ้าก็ทรงคิดว่า เราจะต้องทำลายทุกสิ่งบนแผ่นดินโลก พระองค์ตัดสินใจพิพากษาโลกด้วยน้ำท่วม แต่ในบรรดาทั้งหมดนี้มีคนหนึ่งที่โดดเด่น เขาคือโนอาห์ โนอาห์เป็นคนที่ดำเนินกับพระเจ้า เป็นคนที่ติดตามพระเจ้า และดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์ เขาไม่ได้ติดตามคนชั่ว แต่ดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้าเท่านั้น พระเจ้าทรงรู้จักโนอาห์เป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อพระองค์กำลังพิพากษาโลก พระองค์จึงคิดว่าเราจะช่วยโนอาห์ได้อย่างไร โนอาห์และครอบครัวของเขาสร้างเรือลำใหญ่ด้วยกัน นี่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงบอกโนอาห์ล่วงหน้าให้สร้างเรือนาวา เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่มาก มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร สูง สิบสาม เมตร และกว้าง ยี่สิบสอง เมตร ในเวลานั้นไม่มีใครสามารถจินตนาการถึงเรือลำใหญ่ขนาดนี้ได้ พระเจ้าต้องการช่วยชีวิตไม่เพียงแต่ครอบครัวของโนอาห์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงสัตว์ต่างๆในโลกด้วยเรือลำนี้ พระองค์จึงตรัสให้โนอาห์สร้างเรือใหญ่ขนาดเช่นนี้ เขาจะหาน้ำมาลอยเรือขนาดนี้ได้ที่ไหน เพราะเขากำลังสร้างเรือบนภูเขา ทำบ้าอะไรเนี่ย ผู้คนหัวเราะเยาะโนอาห์ แต่โนอาห์ไม่ได้หยุดต่อเรือ แค่คิดถึงแต่พระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น พระเจ้าตรัสกับโนอาห์ โนอาห์ เราต้องเตรียมอาหารให้สัตว์กิน ใช่พระเจ้า การสร้างหีบพันธสัญญาขนาดใหญ่เป็นเรื่องยาก แต่การเตรียมอาหารไม่เพียงแต่สำหรับครอบครัวเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสัตว์ต่างๆ จะต้องมากกว่านั้นด้วย แต่โนอาห์เชื่อฟังทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัส โนอาห์ทำเรื่องทั้งหมดนี้จนสำเร็จ ซึ่งดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ โดยสร้างเรือและเตรียมอาหารให้เพียงพอ โดยเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ขอพิจารณาเรื่องราวของโนอาห์สร้างเรือ พระเจ้าทรงสถิตกับผู้ที่เชื่อฟังพระคำของพระองค์ และช่วยให้พวกเขาบรรลุพระประสงค์ของพระองค์มากยิ่งขึ้น